สวัสดีค่ะน้องเอดา น้าแอมบอกว่าใส่ชุดแล้วให้รีวิวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ รีวิวแล้วค่ะคนสวย เพิ่งตื่นมาหน้ายับเลยค่ะอือหือไงคะ โอ้โห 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 อร่อยอร่อย <laughs> ฮะ ลงไปก้ม อร่อยอร่อยเลยเหรอลูก อร่อยอร่อยเลยเหรอ อร่อยอร่อยเลยเหรอคะ คนสวยอร่อยอร่อยเลยเหรอคะ จัดเต็มค่ะ ชุดนี้รวมกันน่าจะหลายร้อยนะคะเนี่ย ทั้งโบทั้งชุดทั้งรองเท้า แม่แอมจัดให้ ก็เลยใส่ก่อนฮาโลวีนซะเลย เดี๋ยวใส่วันฮาโลวีนวันเดียวแล้วเดี๋ยวจะไม่คุ้ม ใส่ก่อนซะเลย ใช่ไหมคะ ใส่ถ่ายรูปเล่นซะเลย ใช่ไหมคะหนู ใช่ไหมคะลูก เออเหรอคะ เหรอคะลูกคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูกคะ โอ้หน้ายับจังเลยหน้ายับเลยหน้าเป็นรอยเลยนะหน้าเป็นรอยเลย หืม น้องเอดา หืม ฮะ จ๊ะเอ๋ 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 เฮ้ หืม หืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ วันนี้อารมณ์ดียิ้มก็เลยจับถ่ายรูปซะเลย น้อยนะคะ เพิ่งตื่นมายิ้มเหรอคะ หน้าไม่บูดนะหน้าไม่บูด ชุดใหญ่ไปนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่า เผื่อไง ถ้าเล็กไปจะแน่นขาแน่นช่วงเป้านะคะเพราะว่าน้องไอด้าเป็นคน ช่วงล่างรากฐานมั่นคงใช่ไหมคะ ขาใหญ่นะคะ รากฐานมั่นคง น้องขาแบบว่าอยากไปต้มขาหมูมากเลยใช่ไหมคะหนู ใช่ไหมคะ รองเท้านี่แบบว่า จะแน่นอยู่แล้วนะเนี่ย น้องไอด้า น้องไอด้าค่ะเดี๋ยวรอพี่ภาวินนะ เดี๋ยวรอพี่ภาวินให้พี่ภาวินใส่ชุดฮาโลวีนด้วย พี่ภาวินก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ไปได้ได้ น่ารัก ไหนทำปากตามดิทำตามหน่อยทำตามหน่อย หัวเราจะยุ่งไปไหนเนี่ย อ่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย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 อ่ะบ๊ายบาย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 ไปดีกว่า เดี๋ยวเราถ่ายพี่ไปแน่นอนโอ้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปนะ ไม่ร้องอ่ะอ่ะอ่ะมามาให้มามาให้อ่ะนั่งเล่นอันนี้อยู่นั่งเล่นนี้ นั่งเล่นนี้อยู่ใช่ไหม นั่งเล่นอันนี้อยู่เหรอ ใช่ปะ โอ้โห อ้าว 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 เดี๋ยวทำหน้า อ้าว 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 อ้าวไอ้ดื้อทำหน้าดื้อทำหน้า ดื้อทำหน้าเฮ้ยหรอ อ๋อ อ๋อ คนสวย เดี๋ยวจับนอนคว่ำดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปใหม่ โอเค bye bye แล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลูกหน่อยค่ะ bye bye ไหนเอด้า bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye ทำไมต้องดูจุกกระจุกกระจุกด้วยอะคะลูกหืม หืมมีจุกกระจุกรูปฮาโลวีนไหมเนี่ยฮะรูปกระจุกกระจุกรูปฮาโลวีนมีไหมมีจุกกระจุกรูปฮาโลวีนมีไหมมีไหมมีไหมเอ๊ะมีไหม มีไหมคะ bye bye.